สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูอัปเดต การทำบ่อลอย ในสวนกล้วยนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผม ลงคลิปไปนะครับ ก็ลองถ่ายดูนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เลยมาอัปเดต นะครับ ตอนนี้ใส่เสาได้ 4-5 ต้นละ นะครับ 4-5 ต้นทำไมน้อยจังนะครับ อันนี้เป็น ผมเป็นเกษตรวันหยุดนะครับ ก็ มีเวลานะครับหยุด1วันต่อสัปดาห์ก็ได้มาทำต่อนะครับ ไม่ได้ทำทุกวันนะครับ แล้วก็อุปสรรคใหญ่ๆเลยก็คือ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะครับ ดินแข็ง นะครับ กว่าจะขุดได้แต่ละหลุมเนี่ย ยากมากนะครับ ตอเจอตอบ้างบางทีนี่ผมพาไปดูตอ นี่ครับ นี่คือตอที่ขุดออกมานะครับ ในการที่จะฝังเสา เจอ2ตอใหญ่นี่คือกว่าจะเอาออกมาได้ก็หมดไปครึ่งวันแล้ว นะครับ ตอ นะครับ แล้วก็นี่ กำลังจะ เป็นหลุมที่6นะครับ นี่ที่เหลือก็คือขุดไว้ครับ ขุดมาร์กไว้ก่อนนะครับยังเห็นรากไม้อยู่เลยไหมครับ นะครับรากไม้ กว่าจะ ไปเสร็จไปแต่ละหลุมนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆทำนะครับ เนื่องจากผมไม่ได้รีบนะครับ ที่จะ ทำให้เสร็จภายใน1เดือน หรือว่ามีกำหนดเวลานะครับ ก็ค่อยๆทำหยุดก็ค่อยมาทำเรื่อยๆนะครับ พามาดู ตรงนี้จะเป็นบ่อนะครับ เป็นตำแหน่งของบ่อ เก็บน้ำนะครับ ไว้รดสวนกล้วยนะครับ สำหรับหน้าแล้ง แล้วก็ปีถัดๆไปนะครับ นี่ผมให้ดูเห็นไหมดีที่ รากไม้หรือว่าตอไม้เนี่ยหลบไปพื้นที่ที่ไม่โดนนะครับ เห็นเปียกๆนี่คือผมเอาน้ำมา ใส่นะครับ มาแช่ไว้ให้ดินอ่อนก่อนถึงจะขุดได้นะ ไม่งั้นขุดไม่ได้แน่ๆครับ ดินแข็งมาก นี่ก็คือ อุปกรณ์นะครับ ในการ ขุดบ่อ ครั้งนี้ไม่ใช่สิสำหรับในการขุดหลุมฝังเสาบ่อลอยนะครับ ก็จะมีตลับเมตรด้วยนะครับ มีขวานไว้ฟัน ตอไม้นะครับ แค่เอา ไอ้ที่ขุด อย่างเดียวนี่ก็คือไม่ไหวแน่ๆนะครับ แล้วก็ตลับเมตรนะครับ ระยะห่างตรงนี้ผมจะให้ห่าง1เมตรนะครับ ให้ห่างกัน1เมตร แต่ เบื้องต้นก็คือให้ห่าง1เมตรไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะดูโดยภาพรวมอีกทีหนึ่งว่า สมมติว่าถ้าทำออกมาแล้วเนี่ย ในส่วนของบริเวณตรงเนี้ย มันแคบไป ผมอาจจะขยายขยับมาอีกนิดนึงนะครับ ขยับเข้ามานิดนึง เพื่อจะได้มีพื้นที่เก็บมากขึ้นนะครับ ตอนแรกวางไว้ว่าตรงนี้มันจะประมาณ3เมตรนิดๆนะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็น1เมตร2เมตร แล้วก็3เมตรนะครับ แต่ว่าผมจะเอาขยับออกไปอีกสักประมาณ3เมตร นิดๆนะครับ ยังไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่ นะครับ ส่วนความยาวจากตรงเนี้ยมาหาตรงนี้ครับ จะเป็นประมาณ6เมตรนะครับ ก็คือจะเป็น3เมตรนิดๆคูณ6เมตร นี่ผมก็ขุดเผื่อไว้อยู่แล้วนะครับ เผื่อจะขยับตำแหน่งก็ค่อยมาขยับเสาเอานะครับ เพราะว่า จะยังไม่ฝังหลุมนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นครับ ในสวนกล้วยหอมทองที่ โดนแสงแดดแผดเผามาทั้งวัน นะครับ ก็ประมาณนี้เนื่องจากน้ำไม่พอนะครับ ตอนนี้ผมพักแปลงไว้ก่อนยังไม่ทำอะไรนะครับ ก็รดน้ำ ในส่วนของที่ยังเป็นเครืออยู่นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ มาลุยกับ บ่อลอยก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปลงเรื่อยๆว่า แต่ละสัปดาห์มันอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะสำหรับบ่อลอย ในสวนกล้วยหอมทองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ